สั่งสมอคลุกชะเอมมาหนึ่งกิโล เตรียมที่จะส่งไปที่ปากช่องให้เพื่อนปฏิบัติธรรม สั่งไปนี่ฉีดจาก Lazada นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์รอบกล่องหมดแล้ว ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง จะดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะเวลาไปซื้อตามร้านต่างๆ แพงมาก อันนี้ตกแล้วรวมทั้งค่าส่งแล้วจะอยู่ที่ สองร้อยห้าบาท ก็โอเคดู กล่อง เอ๊ะดูข้างในว่ามันเป็นยังไง โลละร้อยเจ็ดสิบ ค่าส่ง สามสิบห้าบาท ส่งไปให้ผู้ปฏิบัติธรรมกิน ต้อยเขา request มา ปกติแล้วก็จะซื้อ packaging ทำดีมากเลยค่ะ สะอาดสะอ้าน ก็มีขิงด้วยนะคะ ขิงนี่ซื้อร้านชีวิตจิตใจ เออ สวย เนื้อสวยค่ะ เนื้อสวย น่า น่าทาน สองร้อยห้าบาท Lazada นะคะ Lazada ก่อนส่งไปวัดเราต้อง เราต้องขอชิมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดส่งไปเขาแล้วเนี่ยต้องอร่อย โหดีแพ็คดีมากเลย คงผ่านอ่ะนะ เนี่ยเดี๋ยวโอเค จริงเรา เราเทสดูก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าดีวันหลังก็จะได้ซื้อตรงนี้อยู่ เพราะตอนนี้ ที่วัดต้อยอยู่เขาจะเข้มงวดมากเลยค่ะ คือคนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้าไปไปยุ่ง เพราะว่ามันมีผู้ปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ติดเชื้อโควิดกันเยอะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ เออ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ก่อนส่งไปขอขอชิมก่อน เพราะว่าเวลาเราสั่งเที่ยวหน้าเราจะได้มั่นใจว่าเจ้านี้โอเคนะ ใช้ได้อืม ได้ค่ะ อร่อยอยู่ เขาบอกคลุกชะเอมมันไร้เมล็ดนะ เนี่ยใช้ได้เลย ลองดู ส่งไปเดี๋ยวก็ เขาชิมเก่ง เดี๋ยวเขาก็จะ ถ้าหมดแล้วเขา ว่าอร่อยเดี๋ยวเขาสั่งอีก นะคะ หนึ่งกิโลเยอะ สองร้อยห้าบาทรวมค่าส่ง แพ็คไว้เหมือนเดิม แต่ฉันว่ามันหวานหวาน อืม ตรงนี้ บาร์โค้ด เดี๋ยวลอง ถ่ายไว้หน่อย เผื่อ อืม โอเคค่ะ ลองชิมดู โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวส่ง พร้อมกับ อืม วิตามิน วิตามิน ไปสั่งซื้อวิตามิน แก้ปลายประสาทชา อันนี้เขากินมาแล้วเขาบอกกินดี ส่งไปให้ แล้วก็มีอีก หลายอย่างเดี๋ยวไว้รวมส่งทีเดียว ค่ะบ๊ายบาย